นัตถิสันติปะรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ครับ สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ เป็นเรื่องราวจากคำบอกเล่าของอาจารย์เผา ซึ่งอาจารย์เผาเองท่านก็ได้ฟังเรื่องราวนี้ ต่อมาจากอาจารย์รอดสุขเจริญทรัพย์ครับ สำหรับท่านอาจารย์รอดผู้นี้นั้น เดิมทีท่านเคยบวชเป็นพระภิกษุแล้วก็ยังเป็นศิษย์ที่ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อคงแห่งวัดบางกะพร้อม และท่านก็ยังได้ร่ำเรียนวิชาอาคมจากพระเกจิอาจารย์อีกหลายๆรูปเช่นกันครับ ซึ่งท่านเองชอบศึกษาทางไสยเวท ชอบวิชาอาคมมาตั้งแต่เข้าสู่วัยหนุ่มแล้ว ภายหลังนั้นอาจารย์รอดผู้นี้ก็ได้ลาสิกขามาเป็นอาจารย์ฆราวาสผู้เข้มขังนั่นเอง โดยท่านอาจารย์รอดได้เล่าเรื่องราวประสบการณ์สมัยที่ท่านนั้นเดินจาริกธุดงค์ร่วมไปกับคณะอาจารย์ของท่าน โดยได้มีหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง หลวงพ่อรุ่งแห่งวัดท่ากระบือ กับหลวงพ่อเชย วัดท่าควาย หลวงปู่โตะ วัดประดู่ชิมพี และเมื่อสมัยยังหนุ่มนั้น อาจารย์รอดเคยได้เล่าว่า ท่านได้เคยศึกษาวิชากับหลวงพ่อรุ่งด้วย ซึ่งคณะธุดงค์ที่ท่านได้ร่วมธุดงค์ไปในคราวนั้นได้มีพระที่ติดตามไปด้วยสามรูป ในคราวนั้นเอง ท่านได้เดินจาริกธุดงค์ไปทางป่าของเมืองกาญจนบุรี ในแถบเทือกเขาตะนาวศรี ซึ่งเป็นเขตรอยต่อของประเทศเพื่อนบ้านของเรา เวลานั้นป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์มากมาย รวมไปถึงสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ต่างๆ ที่เรานั้นมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งในเวลานั้นอาจารย์รอดเองท่านก็ยังเป็นพระภิกษุอยู่ และได้ร่วมเดินทางไปในคราวนั้น โดยท่านได้เล่าว่า มีอยู่วันหนึ่ง ได้เดินทางกันมาจนเหนื่อยและอ่อนล้าแล้ว จากนั้นคณะธุดงค์ของท่าน จึงได้ตัดสินใจปรากฏอยู่ที่เชิงเขาแห่งหนึ่ง ด้วยณเวลานั้นคือเป็นเวลาเย็นใกล้พบค่ำแล้ว และขณะนั้นเองก็ได้บังเอิญมีชาวบ้านป่า ได้เดินผ่านมาเห็นคณะพระธุดงค์มาปักกลดอยู่พอดีพวกเขาจึงได้แวะเข้ามากราบนมัสการ พร้อมทั้งพูดด้วยความเป็นห่วงขึ้นว่า ในแถบป่าแถบนี้นั้น ระยะนี้ที่ผ่านมาจะมีเสือตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ซึ่งมันจะออกอาละวาดและทำลายผู้คน พอพบค่ำในแถบนี้ ชาวบ้านเขาจะไม่เดินทางไปไหนมาไหนเลย ซึ่งในช่วงนี้นั้นจะเกรงกลัวเสือตัวใหญ่ตัวนี้มาก คณะพระธุดงค์ในขณะนั้นเมื่อได้รับฟังแล้วก็เฉยเสียไม่ได้ว่าอะไรตอบ เพราะเมื่อได้อธิษฐานปักกลดแล้วจะไม่ถอนกลดหนีเป็นเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อทราบดังนี้ พระทุกรูปต่างก็แยกย้ายกันทำภารกิจต่างๆของตน และแยกย้ายกันสรงน้ำจากนั้นก็เข้าที่พักของตน โดยพระอาจารย์หลายรูปนั้นได้ทำวิชาอาถรรพ์เพื่อป้องกันตัวตามถนัด โดยพระอาจารย์บางรูปนั้นก็จะเสกหินเสกดินเอาไว้ตามทิศทางต่างๆเพื่อที่เอาไว้ป้องกันภัย บางก็จะเสกฝุ่นเสกดินเสกทรายจากนั้นก็หว่านล้อมเอาไว้รอบกลดเพื่อเป็นกำแพงแก้วกันภัยนั่นเอง ซึ่งบางรูปท่านก็จะเสกคาถากำแพงแก้วจากนั้นก็จะขีดลงบนพื้นธรณีเพื่อเป็นอาเขตเอาไว้ รวมถึงตัวของอาจารย์รอดกับหลวงปู่โต๊ะซึ่งขณะนั้นยังเป็นพระหนุ่ม ต่างก็ป้องกันตัวเองด้วยคาถาอาคม ซึ่งขณะนั้นเห็นว่ามีเพียงหลวงพ่อรุ่งพระชราร่างเล็กเพียงรูปเดียวเท่านั้นที่ท่านไม่ได้เสกกันตัวใดๆเลย ซึ่งท่านสรงน้ำล้างหน้าล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็มานั่งเงียบอยู่ในกลด จากนั้นท่านก็ได้หยิบเอาด้ามกลดของท่านเองนั้นขึ้นมาเพื่อจารอักขระ ท่านได้จารอักขระเสร็จแล้วก็พูดบ่นพึมพำพอที่จะจับใจความได้ว่า เอา มึงมาเถิดขอให้มึงมาเถิดมึงมาเมื่อไหร่ได้เจอดีกับกูแน่ๆพอค่ำมืดลงแล้วต่างก็เข้ามุงกลดและสวดมนต์ภาวนากันตามสมควร ตกดึกนั้นก็ได้ส่งเสียงบอกกันให้ระวังว่าขอให้มีสติหากว่าเห็นอะไรหรือว่าได้ยินอะไรนั้นก็ให้ภาวนาเอาไว้ให้นึกเอาพระพุทธคุณเป็นที่พึ่งอย่าได้ออกจากกลดของตนเองเป็นอันขาด พอตกดึกนั้นเสียงของน้ำค้างได้ตกลงหยดลงบนหลังคากลดเสียงดังปลอบแปะปลอบแปะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นเวลาดึกมากแล้ว เสียงของจิ้งหรีดเรไร กลางไพรนั้นก็ร้องกันระงม ครั้นจู่ๆเสียงเหล่านั้นพลันก็เงียบสนิทลงพร้อมๆกันซึ่งสภาวะแวดล้อมรอบคณะพระธุดงค์เวลานี้นั้นได้เงียบสนิทแล้ว จากนั้นจู่ๆก็ได้ยินเสียงเหยียบย่ำใบไม้แห้งเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบได้ใกล้เข้ามา ซึ่งเสียงนั้นทำให้พระทุกองค์นั้นระวังตัวมากขึ้น ได้ยินเสียงพระท่านหนึ่งกระแอมขึ้นเบาๆคล้ายกับเป็นสัญญาณเตือนว่าให้ระวังตัวเอาไว้ ซึ่งในความมืดนั้นยังพอเห็นได้จากแสงจันทร์ที่ส่งทอดลงมาในแนวไพร ก็ได้แลเห็นเสือตัวใหญ่ ขนาดเท่ากับลูกม้า สีเหลืองดำ ที่เห็นนั้นให้รู้ว่ามันคือเสือลายพาดกรตัวขนาดใหญ่ ราวๆหกศอก ซึ่งเจ้าเสือมันเดินวนเวียนไปตามกลดต่างๆ แต่มันนั้นไม่อาจเข้าไปรบกวนพระท่านได้เลย ซึ่งเจ้าเสือลายพาดกรตัวใหญ่ มันไม่อาจก้าวข้ามผ่านเขตอาถรรพ์ที่พระท่านทำเอาไว้ มันเพียงได้แต่เดินวนไปหาหลวงพ่อทองสุข แล้วก็วนจนเกือบครบทุกกฎ แล้วมันก็วนไปหากฎที่อยู่ห่างจากหมู่คณะที่สุด นั่นก็คือกลดของหลวงพ่อลุ่งจอมอาคมนั่นเอง เจ้าเสือลายพาดกรตัวใหญ่ตัวนี้ มันคงจะไม่รู้ว่าหลวงพ่อรุ่งท่านได้คอยมันอยู่นานแล้ว เพราะว่าเมื่อเจ้าเสือมันเดินไปหยุดยืนอยู่ที่หน้ากลดของท่าน หลวงพ่อรุ่งท่านก็เปิดกลดออกมาทันที จากนั้นท่านก็ได้หวดด้ามกลดลงที่กลางกระบาลของเสือตัวนั้นเต็มแรง เสียงดังโพะ เสียงดังฟังชัดเจนในความเงียบในขณะนั้น จากนั้นเจ้าเสือตัวใหญ่ได้ร้องโฮกสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดทรมาน แล้วก็กระโจนหนีด้วยความตกใจสุดขีด มันได้หนีหายเข้าไปในความมืดโดยทันที เมื่อเจ้าเสือใหญ่ได้กระโดดออกไปแล้ว หลวงพ่อรุ่งท่านก็ได้มุดพรวดออกมาตามจากมุ้งกดติดๆ ในมือของท่านนั้นถือเอาด้ามกดเอาไว้แน่น ปากของท่านก็ด่าเสียงคมลั่นป่า ซึ่งท่านได้ร้องท้าทาย แล้วก็ด่าทอเจ้าเสืออยู่ตั้งนาน จากนั้นท่านก็กลับเข้ากดเงียบเพื่อทำสมาธิภาวนาจนเช้าตรู่ ชาวบ้านก็รีบนำภัตตาหารและอาหารมาถวายด้วยความเป็นห่วง ซึ่งชาวบ้านได้เกรงว่าคณะพระธุดงค์จะกลายเป็นเหยื่อของเจ้าเสือไปแล้ว และเมื่อพวกเขามาเจอพระท่านยังอยู่ดีก็โล่งใจ จากนั้นพอสายหน่อยก็ได้มีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งเดินมาแจ้งว่าที่บนภูเขานั้นมีพระธุดงค์อีกรูปหนึ่ง ซึ่งท่านมาจำพรรษาอยู่ในถ้ำนี้มาช่วงระยะหนึ่งแล้ว เมื่อชาวบ้านนั้นได้นำภัตตาหารไปถวายท่าน ก็เห็นว่าท่านนอนป่วย แล้วก็ร้องครวญคราง หน้าตาปูดบวมอยู่ และพูดจาพอที่จะจับใจความได้ว่า ให้มาตามพระให้ไปช่วยรักษาด้วย พระทุกรูปจึงได้หันมามองแล้วชี้มือไปทางหลวงพ่อลุ่งว่าต้องไปถามพระรูปนั้นเลยโยม หลวงพ่อรุ่งท่านก็นั่งเงียบ จากนั้นท่านจึงพูดขึ้นว่า จะให้ช่วยอะไรก็ให้พาตัวลงมาหาท่าน ท่านไม่ขึ้นไปหรอก จากนั้นชาวบ้านจึงได้พาพระธุดงค์รูปนั้นลงมาจากเขา ซึ่งได้หามกันลงมา หลวงพ่อรุ่งพอเห็นพระรูปนั้น ท่านก็นั่งหันข้างแบบไม่สนใจ แล้วก็ถามพระรูปนั้นขึ้นว่า ไปทำอะไรมาถึงได้เป็นแบบนี้ พระธุดงค์รูปนอนป่วยอยู่นั้น เมื่อได้ฟังก็เงียบไม่ได้ตอบท่านแต่อย่างใด ได้แต่ส่งเสียงครวญครางในลำคอ เสียงดังฮือฮือ น้ำตาก็ไหลออกมาด้วยความเจ็บปวด หลวงพ่อรุ่งท่านเองเห็นพระรูปนั้นไม่ตอบ ท่านจึงได้พูดขึ้นอีกว่า ไม่ตอบ มึงก็ตายไปเถอะ ไม่ตอบกูก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้ จากนั้นพระรูปนั้นก็ได้ยกมือไหว้ท่านและขอขมาท่าน ซึ่งดูแล้วเข้าใจว่าหลวงพ่อรุ่งเอง ท่านคงจะรู้ว่าพระรูปนี้นั้นไปทำอะไรมา ท่านจึงได้กล่าวขึ้นอีกว่า เป็นพระวิชาดีๆ มีมากมายทำไมไม่ร่ำเรียน ไปเรียนทำไมวิชาชั่วๆ ทำบาปทำกรรม เป็นบาปอกุศล ตายลงไปเมื่อไหร่นั้น ก็จะตกนรกหมกไหม ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เมื่อคืนนั้น มึงใช่ไหมที่ลงมาหากู มาให้กูตี หากมึงยังไม่เลิกเสีย ก็จะปล่อยให้มึงตกตายไปตามกรรมตอนนี้ หากมึงรับปากว่าจะเลิก กูจะได้ช่วยมึง พระรูปนั้นได้ฟังก็เงียบไป ได้ร้องฮือฮืออึดอัดอยู่อย่างนั้นอยู่ตั้งนาน โดยเข้าใจว่าคงจะเจ็บปวดทรมาน เพราะหน้าตาของเขาขนาดนั้นได้ปูดบวมขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับศพที่อืดยังไงอย่างนั้น ครั้นพอเขาทนไม่ไหวแล้ว จึงได้หันหน้ามาทำพยักหน้า ส่งสัญญาณว่าตนนั้นยอมแล้ว พอได้เห็นดังนั้น พระที่นั่งเฝ้าดูอาการอยู่ ก็ได้ร้องบอกกับหลวงพ่อรุ่งท่าน เมื่อท่านเดินมายืนอยู่ตรงหน้าแล้ว ท่านก็ได้บ่นพึมพำ โดยไม่เห็นว่าหลวงพ่อรุ่งท่านได้ว่าคาถาอะไรเลย จากนั้นหลวงพ่อรุ่งเอง ท่านก็ได้ยกฝ่าเท้าลูบไปที่หน้าของพระที่นอนหน้าบวมอยู่ ครู่เดียวเท่านั้น หน้าของพระรูปนั้นก็ค่อยๆยุบลง แล้วก็หายเป็นปกติเหมือนเดิม เหมือนกับว่าไม่เคยเจ็บป่วยอะไรมาก่อน พระรูปนั้นจึงได้ลุกขึ้นมา แล้วก็กราบลงไปที่เท้าของหลวงพ่อรุ่งท่าน ท่านก็ได้ยืนมอง แล้วก็ไม่ได้พูดอะไร จากนั้นก็หันหลังกลับเข้าไปนั่งที่กลด รุ่งขึ้นวันต่อมา ชาวบ้านก็ได้มาแจ้งว่า พระรูปนั้นได้จากไปจากถ้ำแล้ว และเพิ่งมาทราบอีกว่า พระที่มาอยู่ที่ถ้ำนั้น ที่แท้เขาได้เรียนวิชาเสือสมิงมา เพราะจากวันที่พระรูปนี้นั้นมาอยู่ที่ถ้ำแล้ว ก็ปรากฏว่าเห็นเสือตัวใหญ่ มารบกวนชาวบ้านและสัตว์เลี้ยงอยู่ตลอด แต่เจ้าเสือสมิงกับดวงไม่ดี มาเจอกับหลวงพ่อรุ่งท่านเข้า จึงได้โดนท่านสั่งสอนฟาดไปด้วยด้ามกลด สุดท้ายแล้วก็โดนล้างอาคมด้วยฝ่าเท้าเข้าไป ของที่เรียนมาทั้งหมดนั้นจึงเสื่อมลงไป ทั้งหมดเป็นเรื่องราวอิทธิฤทธิ์บางส่วนของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนั่นเองครับ อีกเรื่องราวหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวของหลวงพ่อทบ ธรรมปัญโย แห่งวัดพระพุทธบาทชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ พระมหาเถราจารย์ผู้ทรงอภิญญา ผู้ที่มีวิชาอาคมที่แก่กล้า ในป่าดงดิบนั้นก็มักจะมีสิ่งที่เรานั้นคาดไม่ถึง เชกเช่น พวกภูตผีปีศาจ ผีป่า ผีโป่ง ผีกองกอยบ้าง แล้วก็เสือสมิง ซึ่งหลวงพ่อทบเองท่านหลุดรอดมาได้ ก็เพราะการอาศัยเจริญเมตตาบารมีเป็นที่ตั้ง ทำให้พวกภูตผีปีศาจเหล่านั้นเกรงกลัวและไม่กล้าเข้ามารบกวนท่าน โดยได้มีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อท่านได้จาริกธุดงค์ผ่านไปพบกับกองกระดูก อยู่กับกองผ้าเหลืองที่เปื่อยๆ ผุๆ พร้อมกับกลดและบาตรที่เสื่อมสิ้นสภาพไปแล้ว หลวงพ่อทบเองท่านจึงรู้ในขณะนั้นว่า พระธุดงค์ที่มานอนมรณภาพอยู่ตรงนี้นั้น จะต้องอาบัติในธุดงควัตร โดยมีวัดอันไม่บริสุทธิ์แน่นอน จึงต้องเอาชีวิตมาทิ้งเอาไว้อย่างน่าอนาถ จากนั้นหลวงพ่อทบเองท่านจึงได้รวบรวมเอาผ้าเหลืองและกระดูก พร้อมกับกลดและบาตรเข้าด้วยกัน จากนั้นจึงนำไปฝังอย่างเรียบร้อย พร้อมทั้งกับสวดมัติกาบังสกุลให้ เรียบร้อยแล้ว ท่านจึงตกลงปลงใจที่จะปักกลดค้างคืนณที่ตรงนั้น พอตกดึกในคืนนั้นเอง ในขณะที่ท่านกำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่ พลันก็ได้มีสิ่งแปลกปลอมนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆกับมุ้งกลดของท่าน โดยได้มีกลิ่นสาบสาง คละคลุ้งโชยเข้าจมูกแทบจะสำลัก หลวงพ่อทบท่านเองก็ยังคงนั่งสมาธิภาวนาอย่างแน่วแน่ โดยไม่ยอมขยับเขยื้อน จากนั้นเจ้าเสือลายพาดกรตัวขนาดใหญ่ เมื่อเห็นว่าท่านไม่ได้เกรงกลัวมัน มันจึงได้แยกเขี้ยวขู่คำราม ร้องอย่างดุดัน ไม้จะกัดกินท่านเป็นอาหารในขณะนั้น หลวงพ่อทบท่านจึงรวบรวมจิต จากนั้นก็แผ่เมตตาออกไปให้กับเจ้าเสือ พร้อมกับออกปากพูดขึ้นว่า เอ็งก็หากินของเอ็ง ข้าก็ออกธุดงค์เพื่ออยู่ในทางธรรม เอ็งอาศัยสัตว์น้อยใหญ่ต่อชีวิต ข้าก็อาศัยภัตตาหารดำรงชีวิต เอ็งเข้ามาหาข้าก็ดีใจ ไม่มีอะไรก็ขอให้นอนเสียเถิด หลังจากที่หลวงพ่อทบท่านกล่าวจบแล้ว หลวงพ่อทบท่านก็ได้น้อมชีวิตเพื่อเป็นพุทธบูชา โดยได้อธิษฐานว่า หากเจ้าเสือกับท่านนั้นมิได้เคยผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรต่อกันแล้วในชาติปางก่อน ก็ขอให้เจ้าเสือจงหลีกทางให้ หรือถ้าท่านนั้นเคยผูกเวรกรรมมาก่อน ก็ขอให้เจ้าเสือนั้นเอาท่านไปกิน เพื่อชดใช้หนี้เวรกรรมเสียเถิด และซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ ปรากฏว่าเจ้าเสือโคร่งตัวใหญ่หลายพาดก่อนตัวนั้นได้หยุดคำรามแล้วก็ทำตามคำสั่งของท่านอย่างว่าง่าย เหมือนกับว่าคุณครูพูดกับนักเรียนยังไงอย่างนั้น เจ้าเสือตัวนั้นมันได้ลดความดุร้ายลง แล้วก็ค่อยๆล้มตัวลงนอนอยู่ข้างๆกลดของหลวงพ่อทบ ส่วนตัวของท่านเอง ท่านก็ได้เจริญสมาธิภาวนาไปจนถึงรุ่งเช้า พอท่านลืมตาขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่ง ก็พบว่าเจ้าเสือสมิงนั้นได้หายไปจากที่ที่มันล้มตัวลงนอนเมื่อคืนนี้แล้ว คงเหลือก็แต่รอยเท้าของมันที่มันทิ้งรอยเอาไว้ หลังจากนั้นหลวงพ่อทบท่านเองก็ได้ออกเดินทางต่อไป จนกระทั่งท่านได้พบกับพระอีกรูปหนึ่ง ท่านจึงได้ชักชวนกันเดินธุดงค์ไปจนถึงเขตชายแดนพม่า และณที่นั้นเอง หลวงพ่อทบและพระธุดงค์รูปนั้นก็ได้แสดงอภินิหารซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนวิชาอาคมกัน จนเป็นที่พอใจแล้ว จากนั้นท่านทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง โดยหลวงพ่อทบเองท่านได้เดินธุดงค์ต่อไปจนถึงประเทศลาว โดยท่านได้รู้จักมักคุ้นและคุ้นเคยกับพระเณรที่เวียงจันทร์อยู่หลายรูปด้วยกัน เมื่ออยู่ที่เวียงจันทร์นั้น ท่านได้เคยช่วยเหลือพระและเณรที่นั่นก่อสร้างสิ่งต่างๆ จนสำเร็จเอาไว้หลายที่หลายแห่ง จนเป็นที่ชื่นชอบอัธยาศัยของพระและเณรที่เวียงจันทร์มาก ถึงกับต้องนิมนต์ให้ท่านนั้นจำพรรษาอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ท่านก็ได้ปฏิเสธไป เพราะว่าท่านนั้นยังคงมีภาระที่ต้องทำอีกมากมาย เมื่อหลวงพ่อทบท่านได้ปฏิเสธในการอยู่ที่เวียงจันทร์แล้ว ท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์จากเวียงจันทร์เพื่อมุ่งหน้ามายังประเทศไทย โดยท่านเองได้เดินลัดเลาะมาจนถึงเขตชายแดนไทยที่ติดต่อกับเขมรของทางจังหวัดตราด ท่านได้เดินธุดงค์เข้าไปในเขตของเขมร ท่านต้องเผชิญกับพวกเขมรต่ำ เจ้าแห่งอวิชชาคุณไสยมนต์ดำทั้งปวง ต้องกันต้องแก้และก็ทำลาย เรียกได้ว่าถ้าไม่มีวิชาอาคมที่แก่กล้าจริงๆแล้ว ก็จะถูกพวกเขมรต่ำนั้นทดลองด้วยมนต์ดำคุณไสย เช่น ยาสั่งและวิชาบังฟันหรือบิดไส้ แต่หลวงพ่อทบท่านก็สามารถเอาชนะพวกเดรัจฉานวิชาเหล่านี้ได้ จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นพากันศรัทธาในตัวของท่านมาก จึงได้พากันนิมนต์ให้ท่านเพื่ออยู่จำพรรษาในเขตของเขมรต่อไป แต่ท่านเองก็ได้ออกปากปฏิเสธ จากนั้นก็ได้เดินจาริกธุดงค์เข้ามาทางประเทศไทย ในที่สุดแล้ว การเดินทางมหาธุดงค์แบบมาราธอนของหลวงพ่อทบท่านก็ได้สิ้นสุดลง จะเห็นได้ว่าหลวงพ่อทบท่านเดินด้วยเท้าเปล่าๆไปตามทางทุรกันดารที่แสนจะลำบากยากเข็ญ ซึ่งในบางครั้งการธุดงค์ไปในสถานที่ที่ห่างไกลจากหมู่บ้านนั้นมีแต่ป่าดงดิบและอาหารการกินก็ไม่มี หลวงพ่อทบท่านต้องฉันยอดไม้กับใบไม้แทนข้าว แต่ท่านเองก็ไม่ได้เคยย่อท้อ ท่านได้เดินธุดงค์จากอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ไปจนถึงเขตชายแดนพม่า แล้วก็เดินย้อนกลับไปทางประเทศลาว และท้ายที่สุดท่านก็เข้าชายแดนเขมร นับได้ว่าท่านได้เดินทางด้วยเท้าเปล่าๆหลายพันกิโลเมตรเลยทีเดียว จากนั้นหลวงพ่อทบท่านก็กลับมาที่มาตุภูมิ หลวงพ่อทบท่านได้เดินธุดงค์รอนแรมไปเป็นเวลานานๆ จนกระทั่งท่านเองได้เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว และวิชาอาคมที่ท่านได้ร่ำเรียนมาและได้รับมานี้ ก็พอที่จะนำไปสงเคราะห์ให้แก่ชาวบ้านญาติโยมผู้ที่ยากไร้ได้แล้ว อีกทั้งท่านก็ยังจะกลับไปประกอบศาสนกิจและอุทิศตนเพื่อเป็นพุทธบูชายังดินแดนที่ท่านได้ถือกำเนิด เพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและเป็นสิริมงคลต่อบวรพระพุทธศาสนาต่อไป เมื่อท่านคิดได้ดังนั้นแล้ว ท่านจึงได้ออกเดินทางจากชายแดนเขมร โดยมีจุดหมายปลายทางก็คือวัดศิลาโมง ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อท่านได้มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้แล้ว ท่านก็ได้ทำการบูรณะวัดครั้งใหญ่ โดยได้มีการสร้างกุฏิสงฆ์ ศาลาการประเรียน ขุดบ่อน้ำ และที่สำคัญแล้วท่านยังได้ทำการก่อสร้างพระอุโบสถขึ้นจนแล้วเสร็จ เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้จวบจนทุกวันนี้นั่นเองครับครับสำหรับเรื่องราวที่หยิบยกมาเล่ากันในคลิปนี้ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ หากข้อมูลข้างต้นที่นำเสนอไปแล้วนั้น ผิดตกบกพร่องประการใด ก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ